และเก้ารวมกันเลยดีกว่าครับ ก็วันนี้เราจะมาแปลแบบฝึกหัดนะครับ ครั้งที่แปดและครั้งที่เก้า ซึ่งครั้งที่แปดก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าถ้าครั้งที่เก้าก็จะยาวขึ้นก็จะแปลเหมือนเมื่อวานก็คือแปลยกศัพท์ โดยพยัญชนะหนึ่งรอบแล้วก็แปลโดยอรรถนะครับก็จะแปลสองแบบฝึกหัดคือแบบฝึกหัดครั้งที่แปดแล้วก็แบบฝึกหัดครั้งที่เก้า นะครับก็เราจะได้เอาไปเป็นแบบอย่างในการทำ แบบฝึกหัดด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มแปลแบบฝึกหัดครั้งที่แปดครับโดยเริ่มจาก ตถาจะหิมวันตปเทเสนะครับเป็นต้นไป แล้วก็ค่อยๆดูไปนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของ สามาวดีนะครับภาคที่สองซึ่งก็น่าออกนะครับเนื้อหามันเหมือนกับ เรื่องราวในยุคปัจจุบันของเราก็คือ ที่เราเห็นกันนั่นแหละครับคล้ายๆกันนะครับเป็นเรื่องของที่ออกข่าวดังๆนะครับแล้วเรามาเริ่มแปลกันเลยนะครับ มหานิโคโทนะครับเป็นประธาน อ่า แต่ว่าเราต้องแปลอารัปณะก่อนนะครับจะกับตถา จะก็ ตถาในการนั้น มหานิโครโท อันว่าต้นไทรใหญ่ เอโกต้นหนึ่ง อะตรงนี้คือประโยคเขาแปลรวบนะครับรวบสี่ตัวนี้ซึ่งเป็นคำขยายของมหานิโคโท ตั้งแต่โถกังเป็นต้นไปจนถึงเอโกเนี่ยเป็นตัวขยายก็เลยต้องแปลรวบไปนะครับเอโกต้นหนึ่ง วัดทิตวาอันเจริญแล้ว โถกังหน่อยหนึ่งทิโตตั้งอยู่แล้ว มันดะปาการเรนะโดยอาการแห่งมณฑป โหติย่อมมี หิมวันตัปปะเทเส ในประเทศแห่งป่าหิมวัน โส นะครับ กับสกุโนนะครับโสสกุโน อันว่านกนั้นครับ เนตวา นำไปแล้วครับมีอาทิศัพท์นะครับก็ต้องโยกศัพท์นามขึ้นมาซึ่งก็โยกเหมือนในอาทิเลยก็คือรูปานินะครับ ตัตถะก็ในที่นั้น ในที่นั้นก็คือในที่ต้นไทรใหญ่นั้นนะครับเราก็เขียนฐาเนเฉยๆก็ได้ครับเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าในที่นั้น โสสกุโนอันว่านกนั้นเนตวานำไปแล้ว รูปานิซึ่งรูปทั้งหลายมิคะรูปาทินิมีรูปแห่งเนื้อเป็นต้นตัฏฐขาเนในที่นั้น ขาทติย่อมเคี้ยวกิน อันนี้ทันไหมครับ ทันครับ โส สกุโน
ขอร่วมด้วย
อะไรนะครับ
แปลเนี่ย
ได้ได้ได้
ไหนครับ
เดี๋ยวแปลก่อนที่กำลังอยู่ในซูม
โอ้ย ร่วมไหน จุดลาม
เดี๋ยวเอาให้ครับ ตัดสมา เพราะเหตุนั้นต้องโยกโสสกุโนมาเพราะว่าเอาประธานเหมือนด้านหน้านะครับ โสสกุโน อันว่านกนั้น เนตวานำไปแล้วนะครับ อันนี้มันติดนิดนึงโยกโสสกุโนมาเอาขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะว่าไม่มีที่เขียน ตังปิก็คือพระเทวี ซึ่งพระเทวีแม้นั้น ตัฏฐฐาเนนะครับ เหมือนเดิม <coughs> ตัสมาเพราะเหตุนั้น โสสกุโนอันว่านกนั้น เนตวานำไปแล้ว ตังปิเทวิง ซึ่งพระเทวีแม้นั้น ตัฏฐฐาเนในที่นั้น เอวะนั่นเทียว ทะเปตวาวางไว้แล้ว วิตปันตะเร บนคาคบแห่งต้นไม้ บนคาคบไม้นะครับ โอโรเกสิทรงและอาโลอาโรโอโรเกสิแลดูแล้วไม่ใช่ทรงแลดูนะครับเพราะเป็นนก แลดูแล้ว อาคตะมัคคัง ซึ่งหนทางแห่งตนมาแล้ว กีระได้ยินว่าอาคตะมัคโคโรกนัง อันนี้เป็นประธานนะครับ อันว่าการมองดูซึ่งหนทางแห่งตนมาแล้ว ธรรมตาเป็นธรรมดา เตสังสักุณานังนะครับ เป็นธรรมดาของนกทั้งหลายเหล่านั้น ก็คือโหติมาเป็นกิริยาภุพภาคปิด โหติย่อมเป็นนะครับ ตัสมิงคเน ในขณะนั้น เทวีอันว่าพระเทวีนะครับ เห็นเลขใดก็หาอิติครับเปิดเข้าจากด้านหลังนะครับ จินเตตวาคิดแล้วว่าประโยคตรงวัตตินะครับ คุยกับตัวเองก็โยกอันเราขึ้นมา มยาอันเรานะครับ อันว่าอันอันเรายังอะไร ยังนกนะครับ ก็คือต้องเป็นสักกุนัง อิมังสักกุนัง นะครับนะเราลองมาแปล อิธานิในการนี้ ตุงวัตติอันว่าอัน มะยาอันเรา อิมังสักกุนังยังนกนี้ ปราเปตุงให้หนีไป วัตติย่อมควร อิติดังนี้ อย่างนี้นะครับ นี่เป็น ถือว่า เป็นประโยคหนึ่งเลยเนาะเราก็เขียนเลข4ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าต่อจากข้างในนะครับ โอคิปิตวายกขึ้นแล้วหัตเหซึ่งพระหัตถ์ทั้งหลาย อุโภ ทั้งสอง กัตวากะทำแล้ว ปานิสัทธังนะครับ ซึ่งเสียงแห่งฝ่ามือ จะด้วย เอวะ นั่นเทียว มุขสัทธัง ซึ่งเสียงแห่งพระโอษฐ์ จะด้วย ตัง นะครับ ก็คือนกตัวนั้น ตัง สะกุณัง ยังนกนั้น ปาราเปสิ ให้หนีไปแล้ว ฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคเหตุกัต เป็นประโยคเหตุกัต ประธานก็คือเทวี แล้วก็มีประโยคเลขในซ้อนเข้ามานะครับ ซึ่งข้างในเลขในก็เป็นตงวัตตินะครับ อัฏฐะนะครับ อัฏฐะบวกอัสสา อัฏฐะครั้งนั้น ประธานก็คือกัมมชวาตา อันว่าอารมณ์อันเกิดแล้วแต่กรรม ชะก็คือเกิด หรือจะทับศัพท์ก็ได้นะครับ กัมมชวาตา กัมมชวาตา อันว่าอารมณ์อันเกิดแล้วแต่กรรม จริงสุ หวั่นไหวแล้ว คัพเพ ในท้อง อัสสาเทวิยา ของพระเทวีนั้น สุริยัตถังคมนกาเร ในการเป็นที่ขึ้นไปแข่งพระอาทิตย์ แปลทีหลังก็ได้ มหาเมโฆ อันว่ามหาเมฆ คัจฉันโต คำรามอยู่ สัพพะทิสาสุ ในทิศทั้งปวงทั้งหลาย ต้องแปลทั้งปวงทั้งหลายก่อน อุทหิ ตั้งขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบการแปลของครั้งที่ 8 เดี๋ยวเราจะแปลยกศัพท์อีกรอบนึง แล้วก็แปลโดยอรรถนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับ จะ ก็ ตถา ในกาลนั้น มหานิโครโท อันว่าต้นไทรใหญ่ เอโก ต้นหนึ่ง วัฑฒิตวา อันเจริญแล้ว โถกัง หน่อยหนึ่ง ฐิโต ตั้งอยู่แล้ว มัณฑปการเรนะ โดยอาการแห่งมณฑป ก็คือเป็นศาลานะครับ มณฑปก็คือศาลา เป็นอาการก็คือลักษณะมันเหมือนศาลา ก็คือให้ร่มเงาครับ โหติ ย่อมมี หิมวันตปเทเส ในหิมวันตประเทศ หรือในประเทศแห่งป่าหิมพานต์ โส สกุโณ อันว่านกนั้น เนตวา นำไปแล้ว รูปานิ ซึ่งรูปทั้งหลาย มิคะรูปาทีนิ มีรูปแห่งเนื้อเป็นต้น ตัตถะฐาเน ในที่นั้น ขาทติ ย่อมเคี้ยวกิน ตัสมา เพราะเหตุนั้น โส สกุโณ อันว่านกนั้น เนตวา นำไปแล้ว ตังปิ เทวิง ซึ่งพระเทวีแม้นั้น ตัตถะฐาเน ในที่นั้น เอวะ นั่นเทียว ฐเปตวา วางไว้แล้ว วิตปันตเร บนคาคบแห่งต้นไม้ โอโรเกสิ แลดูแล้ว อาคตะมัคคัง ซึ่งหนทางแห่งตนมาแล้ว กิระได้ยินว่า อาคตะมัคโคโลกนัง อันว่าการแลดูซึ่งหนทางแห่งตนมาแล้ว ธรรมตาเป็นธรรมดา เตสัง สกุณานังของนกทั้งหลายเหล่านั้น โหติย่อมเป็น ตัสมิงคเนในขณะนั้น เทวี อันว่าพระเทวี จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า ตุงวัตติ อันว่าอัน มยา อันเรา อิมังสกุณังยังนกนี้ ปราเปตุงให้หนีไป วัตติ ย่อมควร อิธานิในการนี้ แปลในการนี้ก่อนก็ได้นะครับ อิติดักนี้ โอคิปิตวาทรงยกขึ้นแล้ว หัตเถซึ่งพระหัตถ์ทั้งหลาย อุโภทั้งสอง กตวากระทำแล้ว ปานิสัทธังซึ่งเสียงแห่งฝ่ามือ จะด้วย เอวะนั่นเทียว มุขสัทธัง ซึ่งเสียงแห่งพระโอษฐ์ก็คือเสียงแห่งปากนะครับ จะด้วย ตังสกุณังยังนกนั้น ปราเปสิให้หนีไปแล้วเป็นเหตุกัตตุวาจก อัฏฐะครั้งนั้น กัมมชวาตา อันว่ารมกัมมชวาตหรือว่าอันว่ารมอันเกิดแล้วแต่กรรม จริงสุหวั่นไหวแล้ว คับเพในท้อง อัสสาเทวิยาของพระเทวีนั้น สุริยถังคมณกาเร ในการเป็นที่ขึ้นไปแห่งพระอาทิตย์ มหาเมโคอันว่ามหาเมฆ คัจฉันโตคำรามอยู่ สัพพทิสาสุในทิศทั้งปวงทั้งหลาย อุทหิตั้งขึ้นแล้วนะครับ แปลโดยอรรถนะครับ ก็ในการนั้น ในหิมวันตประเทศมีนะครับ มีออกมาเลย ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ที่โตแล้วหน่อยหนึ่งตั้งอยู่ เป็นประดุจร่มเงา คือมณฑปก็คือศาลา มันตั้งเป็นเหมือนมณฑปเป็นศาลานะครับ นกตัวนั้นนำสัตว์ทั้งหลายมีเนื้อเป็นต้นไปในที่นั้นแล้วก็เคี้ยวกิน เพราะเหตุนั้นนกตัวนั้นจึงนำพระเทวีแม้นั้นไปในที่นั้นเหมือนกันคำว่าเหมือนกันคือนั่นเทียว เอวะนั่นเทียวคือเหมือนกัน แล้วจึงวางไว้บนคาคบแห่งต้นไม้ มองดูทางที่ตัวเองมาแล้ว มีเรื่องเล่ามาว่า การมองดูทางที่ตนมาเป็นธรรมชาติของนกเหล่านั้น หรือว่าเป็นธรรมดา ในขณะนั้นพระเทวีก็ทรงดำริว่าการที่นะครับ บัดนี้การที่เราให้นกตัวนี้หนีไปจึงจะควร ดังนี้แล้วจึงยก พระหัตถ์ทั้งสองข้างขึ้น แล้วทำเสียง แห่งฝ่ามือ และเสียงแห่งปาก ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไร ตบมือกับตะโกน นะครับอย่างนกนั้นให้หนีไป ต่อมา ลมกัมมัชวาตก็ได้หวั่นไหวภายในท้องของพระเทวีนั้น ในเวลาเป็นที่ขึ้นไปแห่งพระอาทิตย์ มหาเมฆก็ได้คำรามไปทุกสารสัพพสารทิศตั้งขึ้นแล้ว อันนี้คือครั้งที่ 8นะครับ